พี่น้อง มื้อนี้อาหารเย็น ได้ ลูกชิ้น ลูกชิ้นพอง <laughs> น้ำจิ้มรสเด็ด จ้า แล้วก็มีผักจ้า มื้อนี้เบื่อข้าวจ้าพี่น้อง เลยสิมาเปลี่ยนเมนู ห่อผัก ใส่ลูกชิ้น ใส่ขนมจีน บ่กินคำใหญ่ดอกพี่น้อง มันสิตาสวด <laughs> ตอนนี้ก็ตาสวดแล้วจ้า อืม แซ่บอยู่เด้อ โดนๆกินเที่ยนึงพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่แซ่บอยู่ กินกินคำใหญ่แล้วมันสิแค้นพี่น้อง เน้นผักเป็นหลักจ้า อืม
ถึงเวลาเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่บอกไผเด้อจ้า โดนๆยายจังจังกินเทื่อนึงดอก
เดี๋ยวตาเสีย
ผักกับแพงๆพี่น้อง ของเจ้าของบ้านไง ซื้อกินไปก่อนจ้า
ดังไฟอย่างนี้เสีย
ส่งไทย คำใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง คำตาตีตาสวดอีกแล้วจ้า ยั่วๆจ้ะ อุ้ย <laughs> ลูกแค่ยังไม่กินกินเมื่อหรอพี่น้อง มาเริ่มมาเริ่ม แซ่บๆน้ำกัน ซ้ำนี่แหละพี่น้องให้ยายกินก็ได้จ้า